เป็นประจำทุกปีสำหรับวันที่ หนึ่ง กันยายนค่ะ ซึ่งเป็นวันที่รำลึกสืบนาคะเสถียรนักอนุรักษ์ไทยค่ะ คมRecap จะพามารู้จักกันว่าเขาเป็นใครรวมถึงที่มาของสัญลักษณ์ในปีนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าวันที่ หนึ่ง กันยายนเป็นวันสืบนาคะเสถียร วันที่รำลึกถึงสืบนาคะเสถียรนักอนุรักษ์ไทย ที่แลกชีวิตตัวเองเพื่อปลุกจิตสำนึกคนในสังคม ให้รู้ถึงสถานการณ์ป่าไม้และสัตว์ป่าเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นวันครบรอบ สามสิบสาม ปี การจากไปของสืบนาคะเสถียรได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นจริงจัง ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ภายหลังการเสียชีวิต สิบแปด วัน มูลนิธิสืบนาคะเสถียรได้รับการก่อตั้งขึ้นมา เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับการครบรอบ เก้าสิบสี่ ปีของกรมป่าไม้ หน่วยงานต้นสังกัดของสืบนาคะเสถียรสำหรับสืบนาคะเสถียรเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นนักอนุรักษ์และนักวิชาการแห่งเมืองไทย ด้านทรัพยากรธรรมชาติชาวไทย มีชื่อเสียงจากการพยายามปกป้องแก่งเชี่ยวหลาน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ ห้วยขาแข้ง กระทั่งเกิดเรื่องราวไม่คาดคิดเขาได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง เพื่อเรียกร้องให้สังคมเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ โดยสืบนาคะเสถียรนั้นมีชื่อเดิมว่าสืบยศมีชื่อเล่นว่าแดง เกิดที่ตำบลท่างาม อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นบุตรของนายสลับนาคะเสถียร อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรี กับนางบุญเยี่ยมนาคะเสถียร มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน โดยเขานั้นเป็นพี่คนโต สมรสกับนิสานาคะเสถียร และมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนซึ่งในแต่ละปีนั้นจะมีการรำลึกถึงสืบนาคะเสถียร ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนบนหน้าโซเชียลมีเดียต่างๆขององค์กร ให้เป็นสัญลักษณ์ที่จัดขึ้นเป็นพิเศษในปีปีนั้น ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไป โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัญลักษณ์ สามสิบสาม ปี ออกแบบโดยนางสาวจารุวรรณกุณาเลย เจ้าที่ออกแบบของที่ระลึกไอเดียมาจากการเดินทางในช่วง สามสิบสาม ปีที่ผ่านมากับการก้าวสู่ปีที่ สามสิบสี่ สัญลักษณ์ในปีนี้มีการนำบางส่วนของสัญลักษณ์เดิมมาใช้ และมีการนำกวางผา ดวงดาวและเปลวไฟมาเป็นส่วนประกอบ จนเป็นเลข สามสิบสาม ค่ะ สำหรับเลข สาม ตัวแรก เป็นภาพกวางผากำลังเหลียวหลัง มองย้อนในวันเวลาที่ผ่านมา ทบทวนสิ่งต่างๆในอดีต งานที่สืบทำ ภารกิจสืบทอดเจตนาอันเป็นบทเรียนที่ควรค่าแก่การรักษาเจตนารมณ์ไว้ ส่วนเลข สาม ตัวที่สอง เป็นสัญลักษณ์เปลวไฟ อิงจากความหมายเดิม อุปสรรคที่จะต้องฟันฝ่า กล้ากระโดดผ่าน แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเปลวเพลิง เพราะงานอนุรักษ์ในอนาคตยังมีอุปสรรคไม่ต่างจากเปลวไฟรออยู่ ระหว่างเลขสามทั้งสองตัวนั้น หมายถึงเส้นทางแห่งกาลเวลา อดีต ปัจจุบันและอนาคต เชื่อมให้เป็นรูปวงกลม เหมือนเป็นการหมุนเวียนของวัฏจักรชีวิตในระบบนิเวศ และยังอิงความหมายของการเปลี่ยนแปลงภารกิจที่อาจมีขึ้นในอนาคตอีกด้วยค่ะทางคมRecapต้องขอรำลึกวันครบรอบ สามสิบสาม ปีการจากไปของสืบนาคะเสถียรนักอนุรักษ์ไทยค่ะ และหลังจากนี้ทางคมRecapจะพามาชมอะไรอย่าลืมติดตามกันค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ